จะเป็นมันสำปะหลังนะคะ ทุกคนสายพันธุ์กะเหรี่ยงคอยาวนะคะ ที่ลูกอีสานได้เอามาให้ทุกคนดูแต่ว่าสืบเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นดินทรายเม็ดละเอียดนะคะ ดินทรายเม็ดเล็ก มันก็จะทำให้ขุดยากหน่อยนะคะ ทุกคนเป็นดินทราย มันสำปะหลังที่ปลูกในช่วงก่อนฤดูฝน หรือที่เรียกว่าเราปลูกเป็นมันเดือนสี่ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสำปะหลังหน้าแล้งนั่นเองนะคะ มันสำปะหลังที่พวกเราปลูกในช่วงนี้นะคะ ทุกคนตอนที่พวกเราเก็บเกี่ยวผลผลิต เขาจะให้ปริมาณแป้งที่สูงทำไมลูกอีสานถึงบอกว่าให้ปริมาณแป้งที่สูง มีปัจจัยอะไรนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับลูกอีสาน Channel อีกแล้วนะคะ ช่องที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับมันสำปะหลังมาแบ่งปันทุกๆคนค่ะ และก็ในคลิปนี้นะคะ ลูกอีสานก็มีอะไรอยากจะมาอวดทุกๆคนนะคะ พร้อมกับ เอ่อ เรื่องราวที่พูดในต้นคลิปนะคะว่ามันสำปะหลังที่เราปลูกในช่วงหน้าแล้งนะคะ ทุกคนมันดียังไงนะคะหนึ่งก็คือว่ามันสำปะหลังที่เราปลูกในหน้าแล้งเนาะเขาจะได้รับปริมาณฝนที่เพียงพอในช่วงฤดูฝน อย่างเช่นถ้าเราปลูกในช่วง กุมภามีนาหรือเมษาเนี่ยค่ะ ในช่วงสามเดือนนี้นะคะ ทุกคนเขาจะมีปริมาณน้ำฝนที่พอเหมาะมากๆ ก็คือฝนจะไม่เยอะจนเกินไป ฝนจะมีก็คือทำให้ ดินเนี่ยมีความชื้นนะคะ แล้วก็ดินก็จะไม่อัดแน่นด้วยนะคะ ในช่วงนั้น ก็คือว่าตอนช่วงที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตใช่ไหมคะทุกคน เราปลูกในช่วงกุมภามีนาเมษาก็จะนับไปนะคะ ก็จะได้ขุดประมาณช่วงมกเราไล่ไปเลยค่ะ ตั้งแต่ ธันวามกรากุมภามีนาเมษานะคะ ของปีถัดไปนะคะ ทุกคน ก็คือว่า สภาพช่วงสภาพดินของช่วงนี้ค่ะ ดินมันจะไม่มีความชื้นนะคะ ทุกคน พอไม่มีความชื้นเสร็จแล้วปุ๊บ น้ำที่อยู่ในดินก็จะไม่ซึมเข้าไปในหัวมันสำปะหลังใช่ไหมคะ ก็จะทำให้มันสำปะหลังเนี่ยมีปริมาณแป้งที่สูงนะคะ บวกกับ <coughs> เอ่อฝนที่ไม่ไม่มีแล้วคือฝนทิ้งช่วงไปนานแล้วนะคะ ก็จะทำให้ราคาก็จะดีด้วยนะคะสำหรับมันสำปะหลังในหน้าแล้งนะคะ ราคาราคามันจะสูงกว่ามันสำปะหลังในเดือนสิบเอ็ดนะคะ หรือที่เราเก็บเกี่ยวในช่วงเอ่อสิงหากันยาช่วงนี้นะคะ มันสำปะหลังเนี่ยก็จะราคาดีกว่า แต่ข้อเสียของมันสำปะหลังหน้าแล้งก็คือว่า มันสำปะหลังที่เราเก็บเกี่ยวช่วงนี้นะคะ ลักษณะหัวเขาจะไม่โต แต่ว่าในเรื่องของความดกนะคะ ก็จะสูงถ้าปลูกถูกช่วง มันสำปะหลังได้กินอาหารที่เพียงพอ ยังไงเขาก็ให้ผลผลิตสูงอยู่แล้วนะคะ แต่ข้อแตกต่างที่เราจะได้สูงขึ้นมากว่าการทำมันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ด ก็คือว่า ปริมาณแป้งที่สูงขึ้นนะคะ ถ้าเราเอาไปขายในโรงแป้ง ยังไงเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะต้องอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด อัพขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่เคยปลูกในหลายๆสายพันธุ์นะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าปลูกช่วงนี้ค่ะทุกคนเขาจะให้ปริมาณแป้งที่สูงเกือบจะทุกสายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนได้มาดูหัวค่ะ ว่าหัวเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยจะเป็นมันสำปะหลังนะคะ ทุกคนสายพันธุ์กะเหรี่ยงคอยาวนะคะ ที่ลูกอีสานได้เอามาให้ทุกคนดูแต่ว่าสืบเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นดินทรายเม็ดละเอียดนะคะ ดินทรายเม็ดเล็ก มันก็จะทำให้ขุดยากหน่อยนะคะ ทุกคนเป็นดินทรายละเอียดเลยแหละแล้วยิ่งถ้าสมมติว่าหน้าแล้งแบบนี้นะคะ เขายิ่งจะอัดแน่น บวกกับตอนที่หน้าฝนมาใช่ไหมคะ ฝนก็คือจะตกต่อเนื่องหลายวันหลายเป็นเป็นเดือนก็ว่าได้นะคะ ก็เลยทำให้ดินอัดแน่น แต่ว่าตอนที่ฝนมาเนี่ย มันสำปะหลังเขาได้สร้างหัวแล้วนะ เขาสร้างหัวตั้งแต่ตอนที่เขาอายุได้ สามถึงสี่ เดือนตอนนั้นแล้วนะคะ เพราะว่าเราปลูกประมาณช่วง เอ่อ กุมภามีนาเมษาใช่ไหมคะ นั่นก็คือมันสำปะหลังเขาออกหัวตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว พอตอนช่วงฤดูฝนมานะคะ การที่ฝนตกเยอะมันก็เลยไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการเจริญเติบโต แต่เพียงแค่ว่าหัวเขาอาจจะไม่มีขนาดใหญ่เหมือนกับมันสำปะหลังที่ปลูกในช่วงเดือนสิบเอ็ดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งเขานี่สุดยอดเลยนะคะ ทุกคนนี่หัวนี่คือแบบแน่นเลยนะคะ อีกอย่างคือในดินไม่มีความชื้น มันประจวบเหมาะกับช่วงที่เราต้องขุดไปขายพอดี ดินไม่มีความชื้นเวลาเราเอามันสำปะหลังไปวัดแป้ง เปอร์เซ็นต์แป้งมันก็จะสูงนะคะ และนี่ก็คือข้อดีสำหรับใครที่มีพื้นที่ที่เหมาะกับการที่จะปลูกเป็นมันสำปะหลังเดือนสี่หรือมันสำปะหลังหน้าแล้งนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ปลูกช่วงนี้แหละ มันจะได้ราคาดีด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นการนำเอาประสบการณ์ที่ <coughs> ทำมันสำปะหลังแล้วก็เอ่อราคาที่ได้นำไปขายนะคะ ทุกคนราคาช่วงนี้แหละ มันจะได้ราคาดีมากกว่า และก็ใครที่มีท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่ปลูกในช่วงนี้นะคะ ทุกคนเราสามารถที่จะนำท่อนพันธุ์เนี่ยเอาไปปลูกในมันนาได้ด้วยนะคะ เราได้ประโยชน์สองต่อเลย นี่อย่างเช่นตอนที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือเราตัดไปปลูกในมันนานะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เราตัดไปปลูกในมันนา มันก็จะเหลือสามท่อนที่เราจะสามารถเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อ หลังจากที่เราขุดแปลงนี้แล้วเราก็จะเอาท่อนพันธุ์ของตัวนี้แหละค่ะปลูกต่อ หรือ ก็เว้นแต่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนสายพันธุ์ เราก็ค่อยไปหาสายพันธุ์อื่น แต่ว่าในในในแปลงของลูกอีสานก็จะมีการสลับกันนะคะ อย่างเช่นพื้นที่นี้เราเคยลงกะเหรี่ยงใช่ไหม ปีต่อไปเราก็จะลงอีเหลือง แปลงที่เคยลงอีเหลืองปีต่อไปแล้วก็จะเอากะเหรี่ยงไปลง แล้วก็อาจจะเป็นสายพันธุ์อื่นนะคะ ที่มันปลอดโรคใบด่างเนาะ เอามาลงเพื่อที่จะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะ เพราะว่า มันสำปะหลังเนี่ยมันจะไม่ชอบให้ มันจะไม่ชอบสภาพดินที่เราปลูกต่อเนื่องกันหลายปีนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะเหมือนกับ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ คือ จากที่ทำมานะคะ มันสำปะหลังถ้าสมมติว่าเราปลูกต่อเนื่องกันประมาณสองถึงสามปีเนี่ยในพันธุ์เดียวนะคะ เขาจะให้ผลผลิตไม่ดีนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆเนาะ เอาแต่ละสายพันธุ์มาลงสลับกันนะคะทุกคน ค่ะ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน Channel เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ลูกอีสาน Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ